ขอความสุขสวัสดีบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ การโคจรของดาวส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุม ในเดือนตุลาคม ในด้านที่ดีนะครับ ก็ถือว่าดาวสุภเคราะห์ที่ให้คุณประโยชน์ต่อดวงชะตาโคจรในตำแหน่งที่ดีมาก ก็ได้แก่เรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สถานที่ทำงานแล้วก็ความเจริญก้าวหน้า จะปรากฏมี ถือว่าดาวโคจรมาเกื้อมาหนุน จะได้รับเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องของครอบครัว เรื่องของความสุขความเจริญความปรารถนาความสมหวัง ก็จะบังเกิดมี อันนี้เรียกว่าเป็นช่วงที่ดาวสุภเคราะห์โคจรให้คุณต่อดวงชะตา อีกทั้งเทวาอารักษ์ที่ได้ทำความปรารถนา อธิษฐานจิตใดๆไว้ ก็อาจจะมาให้โชคให้ลาภนะครับ แต่ในขณะเดียวกันช่วงการเกิดคราดในดวงชะตา ก็อาจจะมีเรื่องที่จะต้องเตรียมทรัพย์ ไว้ใช้จ่ายเพื่อการสร้างบุญสร้างกุศล แก้เคราะห์แก้เคล็ดนะครับ การโคจรของดาวแต่ละดวงส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาในด้านต่างๆ ดังนี้นะครับ ถ้าพูดถึงดาวประจำตัวก็คือดาวพระราหูครองราศีกุม ในพื้นดวงชะตาของท่านก็ต้องดูประกอบด้วยว่าสถิตที่ภพเรือนใดด้วยนะครับ ส่วนการโคจรของราหูในช่วงเดือนนี้ ในราศีจักรก็ยังโคจรอยู่ที่เรือนภพกดุมภะเช่นเดิม ก็จะหมายถึงความมุ่งมั่นในการประกอบอาชีพการงานแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ถือว่าเป็นสุญญพาหะ เป็นดาวที่จะนำพาชีวิตทำให้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ขยับขยายเรื่องของสถานะทางการเงิน และก็การประกอบอาชีพ ซึ่งจะอยู่นิ่งไม่ได้นะครับ ในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนดาวประจำตัวในนวาง ซึ่งมีปกติโคจรอยู่ราศีละ2เดือน ในเดือนนี้เนี่ยโคจรอยู่ในเรือนภพสุภะและก็เป็นราชาโชค ก็หมายความว่าเป็นช่วงจังหวะที่จะมีความเจริญก้าวหน้าจากการช่วยเหลือของผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็การได้รับการเกื้อหนุนจากคนต่างถิ่นต่างประเทศ รวมทั้งเหมาะแก่การเข้าหาใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ จะได้รับความสะดวกราบรื่น ความเจริญก้าวหน้าและความสมปรารถนาในหลายๆเรื่อง ส่วนดาวภพสุภะเองก็คือดาวพระศุกร์นะครับ เดือนนี้ตลอดทั้งเดือนก็ถือว่าเพ็ญเมื่อได้รับแสงจากพระอาทิตย์และพระศุกร์ก็เป็นเกษตราธิบดี แปลว่ามีความมั่นคงมีความเจริญ ในเรื่องของศีลธรรม ความดีงาม ชื่อเสียงเกียรติยศ และความรักความเมตตาที่จะได้รับจากผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สนับสนุนส่งเสริมในหลายๆด้าน และตัวคุณเองก็อาจจะได้พบกับคนต่างถิ่นต่างชาติที่จะนำพาความเจริญมาให้ หรือไม่ก็เรื่องของศีลธรรมจรรยา ได้พบกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่จะนำพาซึ่งความสุขทางใจมาให้ด้วย ดาวศุกร์ก็เป็นดาวประจำเรือนภพพันธุด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งนะ ก็มาโคจรอยู่ที่เรือนภพสุภะ ถ้าคนที่ปรารถนาเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยก็จะสมปรารถนาสำเร็จดี คนที่ต้องการความสุขความเจริญให้แก่ครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง ก็จะสมหวังตามที่ประสงค์ การจัดการเรื่องของครอบครัวบ้านเรือนที่ดินใดๆจะราบรื่นและสำเร็จดี เป็นช่วงที่จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารการกินและความสุขความเจริญ ส่วนดาวที่เป็นเกษตรอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพระพุธนะครับ โคจรอยู่ในเรือนภพมรณะ แล้วก็เป็นเกษตรคือสถิตมั่นคง เป็นมหาอุดหมายถึงความมียศยิ่งใหญ่มีพลังอำนาจที่ดี ในเรือนมรณะเนี่ยจะหมายถึงเรื่องของทรัพย์สินมรดก การจัดการเรื่องทรัพย์มรดก การเดินทางไกล การติดต่อ การซื้อการขายใดๆก็ตามนะครับ ก็จะสำเร็จดี ถ้าใครที่จะประสงค์ขายบ้านเรือนที่ดินอันเป็นทรัพย์สินมรดก ในช่วงนี้ก็สามารถออกข่าวประชาสัมพันธ์หรือหาตัวแทนได้เลย มีโอกาสที่จะซื้อได้ขายได้ ส่วนคนที่ทำธุรกรรมธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ช่วงนี้ก็ถือว่าจะเริ่มเป็นช่วงไฮซีซั่น ทำการประชาสัมพันธ์ ทำการรีวิว จะมีลูกค้าคนต่างถิ่นแดนไกลมาพักพาอาศัยสร้างรายได้ทำให้เกิดความสุขความสำเร็จ และดาวพุธก็ครองราศีมิถุนด้วย ซึ่งเป็นเรือนภพปุตตะ ปุตตะในความหมายถ้าถามถึงลูกหลานบริวาร ก็ลูกหลานบริวารอยู่ต่างถิ่นแดนไกลจะมีความสุขความเจริญดี หรือลูกหลานบริวารอยู่ทางไกลจะมาสู่มาหาติดต่อมาพูดคุย ถ้าปุตตะหมายถึงลูกค้าก็จะได้ลูกค้าต่างถิ่น ส่วนคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มก็อยู่ที่เรือนปุตตะนี่แหละ ก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่ได้รับออเดอร์ การค้าการขายจะประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดี ส่วนดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวภพปัตตนิโคจรเข้าสู่เรือนภพมรณะมาร่วมกับพระพุธนี่ก็จะหมายความว่า ถ้ามีเรื่องของทรัพย์สินมรดกมาก็จะได้สัญญาได้รับมอบ หรือบางคนจะค้าจะขายก็มีโอกาสที่จะได้ลงนามในธุรกรรมต่างๆ ถ้าหมายถึงผลตอบแทนต่างๆก็จะได้ผลตอบแทนจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากภัยทางธรรมชาติ หรือ ได้รับผลตอบแทนจากความเสียหายความสูญเสียต่างๆ ถ้าถามถึงคนที่รักคนที่รักก็อาจจะออกเดินทาง เพื่อทำธุรกิจทำธุรกรรมต่างๆนะครับแล้วก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จได้ในภายหลัง แล้วก็เป็นช่วงที่เหมาะที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกันด้วยนะครับ ในวันที่ 13 ดาวพระศุกร์นี้ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ไปจนถึง วันที่ 7 พฤศจิกายนจึงจะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ช่วงที่ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกจะได้รับมอบหมายงาน จากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ออกปฏิบัติงานหรือทำหน้าที่ต่างๆต้องพลัดพรากจากถิ่นที่อยู่อาศัย วันที่ 10 ตุลาคมดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีตุลในตอนแรกก็จะโคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ก็ถือว่าได้คู่ธาตุพุธก็มีพลังและก็เพนทั้งสองดวง ก็เป็นช่วงที่ จะมีความสุขความเจริญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ลูกหลานบริวารที่ประสบความสำเร็จก็จะมาเกื้อมาหนุนบางท่านก็จะได้เดินทางท่องเที่ยวหรือบางท่านก็ได้ไปสร้างบุญสร้างกุศล ได้ดื่มได้กินได้เฉลิมฉลอง แต่ถ้าไปพูดถึงเรื่องของทรัพย์สินเงินทองรายได้ลาภผลต้องไปดูดาวพระฤหัสบดีนะครับโดยพื้นดวงชะตาพระฤหัสบดีครองเรือนภพกดุมภะ หมายถึงทรัพย์สินเงินทองค่าใช้จ่ายเงินหมุนเวียนต่างๆ แล้วก็เป็นดาวภพลาภะหมายถึงลาภผลรายได้ในการประกอบอาชีพแสวงหาทรัพย์ โคจรอยู่ที่เรือนพันธุตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็โคจรร่วมกับมฤตยูก็นับว่าใช้เทคโนโลยีแล้วก็การเปลี่ยนแปลงการพัฒนาเรื่องของกิจการงานเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัย ก็จะได้ทรัพย์สินเงินทองหมุนเวียนดี แต่ว่าในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีส่งสัญญาณที่ไม่ค่อยจะดีนักนะครับในเรื่องของการเงินในเรื่องของลาภผลประโยชน์ต่างๆเนื่องจากว่าพฤหัสบดีในระหว่างโคจรอยู่ที่เรือนภพมรณะเป็นประเกษตรมาจากเรือนภพกดุมภะ ข้อนี้ก็จะหมายความว่าจะมีเรื่องใช้จ่ายเรื่องของทรัพย์สินเงินทองไปกับเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่ดินหรือบรรดาญาติพี่น้องต่างๆค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายมาก และในเดือนนี้ก็ให้เฝ้าระมัดระวังการโคจรของดาวอาทิตย์พุธที่โคจรเล็งกับพระราหูก็คือตัวท่านเองนะครับราหูโคจรอยู่ในเรือนแห่งทรัพย์สินเงินทอง ส่วนอาทิตย์ก็เข้าสู่เรือนภพมรณะ ร่วมกับดาวพระพุธด้วยก็ส่องถึงกันอาทิตย์จะดับก็จะหมายความว่าจะมีเหตุทำให้เสียทรัพย์สินเงินทองต้องเดินทางต่างถิ่นแดนไกล มีเรื่องของความเสียหายความเจ็บความป่วยเข้ามาเกี่ยวข้อง ดาวโคจรแบบนี้นะก็จะบอกเหตุการณ์ว่าบางท่านจะได้ไปเยี่ยมยามถามข่าว พ่อแม่ญาติพี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนไปหากลางเดือนอาทิตย์ก็จะยังดับอยู่นะครับอาจจะมีเหตุเสียทรัพย์สินเงินทองในหลายๆด้าน บางท่านก็อาจจะเสียหายเพราะมิจฉาชีพมาลวง บางท่านจะเสียทรัพย์เพราะการให้กู้ให้ยืมอุปถัมภ์ค้ำชู บางท่านก็ต้องจ่ายไปกับเรื่องของความป่วยความเจ็บความตาย บางท่านแม้จะได้รับเงินช่วยเหลือใดๆมาก็มีเหตุต้องจ่ายออกนี่คือสัญญาณของดาวพฤหัสบดีในระหว่างโคจรเป็นประเกษตรในเรือนภพมรณะ แล้วก็เป็นช่วงแห่งการเกิดคราดนะครับคราดตามธรรมชาติจะเกิดในคืนวันที่2เช้าวันที่3ตุลาคม จึงเป็นช่วงที่จะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายทรัพย์และพึงระมัดระวังเรื่องของมิจฉาชีพ หรือแม้แต่ความผิดพลาดพลั้งเผลอใดๆที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามดาวอาทิตย์และพุธโคจรร่วมกันจะบอกถึงเรื่องของสติปัญญา ถ้าสติมาปัญญาเกิดจะเอาชนะโพยภัยปัญหาอุปสรรคทั้งหลายจัดการไปตามเรื่องตามลำดับได้ ถ้าถูกความโลภเข้าครอบงำเห็นแก่ได้เห็นแก่ผลประโยชน์ก็จะเสียทีให้กับมิจฉาชีพและก็จะเสียหายในภายหลัง การใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทองจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะการที่ดาวพระเสาร์ที่เป็นดาวบาปเคราะห์และเป็นดาวเรือนภพวินาศ เข้ามากุมลัคนา ในนวางเนี่ยตั้งแต่เดือนกันยามาถึงวันที่ 4 ตุลา ดาวพระเสาร์โคจรพักองศาถอยหลังอยู่ในเรือนสหัชชะ ก็อาจจะทำให้เสียทีคนเสียทีมิจฉาชีพ แล้วก็ในช่วงต้นเดือนเนี่ยช่วงที่อังคารโคจรร่วมกับพระเสาร์ในเรือนนวาง 1-4 ตุลาคม ก็ควรดูแลสุขภาพของตัวเองโดยเฉพาะในช่วงเท้าช่วงหัวเข่า หรือการเดินทางให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุถ้า 4 วันนี้เลี่ยงได้ก็จะเป็นการดีนะครับในวันที่ 4 ดาวพระเสาร์ที่กุมลัคในราศีจักรส่วนในนวางในเรือนสหัชชะ จะถอยหลังเข้ามาสู่เรือนภพกดุมภะ พึงระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทองนะครับ แต่ส่วนใหญ่ดาวโคจรแบบนี้จะเป็นภาวะจำยอมเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายต่างๆที่มีเข้ามา แต่ถ้าบุคคลใดอยู่ง่ายกินง่าย มีความรอบคอบเข้มแข็งอดทนและรู้จักการรอคอย บุคคลนั้นก็จะมีความแข็งแกร่งมีความสุขความเจริญดีแม้ว่าดาวพระเสาร์เป็นดาวภพวินาศเข้ามากลุ่มลัคนาแต่สำหรับชาวลัคนาราศีประเภทนระอย่างเช่นราศีกุม ก็จะได้ซึ่งนรเกณฑ์ แต่การที่จะได้นรเกณฑ์ก็คือมีความสุขความเจริญความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น ก็จะต้องเสียสละแบ่งปันเกื้อหนุนผู้คนจำนวนมากด้วย การสิ้นเปลืองทรัพย์ในเรื่องต่างๆก็ขอให้เป็นไปในการเสียสละแบ่งปันช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยหรือประสบเหตุเพศภัยต่างๆและถ้าเพื่อเป็นการเสียแล้วได้ให้แล้วมีก็คือการสละทรัพย์ทำบุญทำกุศล โดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคม วันที่ 17 วันออกพรรษา 18 ตักบาตรเทโวโรหณะ แล้วก็เป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนภพสุภะแต่ย้ายตอนแรกจะมีเหตุเสียทรัพย์แต่ขอให้เป็นการเสียทรัพย์เพื่อการทำบุญทำกุศล เพราะว่าพระอาทิตย์ในนวางจะเข้ามาร่วมกับพระราหูที่เป็นดาวภพการเงิน มีเหตุต้องจ่ายต้องเสีย อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเสียแบบทิ้งเปล่าแล้วมีคดีความติดตัวมาก็คือเสียให้กับมิจฉาชีพ หรือจะเสียเพื่อได้ให้แล้วมีก็คือเสียสละทรัพย์สินเงินทองแบ่งปันช่วยเหลือหรือการสร้างกุศล บำเพ็ญบุญสร้างความดีความงาม ก็จะได้เป็นความดีงามสะสมไว้ในใจตน จะเป็นเหตุนำมาซึ่งความเจริญงอกงามความสุขความเจริญในภายหลัง การบำเพ็ญประโยชน์บำเพ็ญบุญการเกื้อหนุนสงเคราะห์บุคคลต่างๆที่ได้รับความเดือดร้อน ก็เหมือนเป็นการแก้เคราะห์แก้กรรมของตัวเองไปในตัวแล้วก็เป็นการเสริมสร้างบุญบารมีด้วย โดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะมีเหตุเพศภัยหลายประการที่จะเกิดขึ้น เนื่องจากว่าดาวอังคารโคจรในเรือนภพปุตตะ ทำตรีโกณกับดาวพระเสาร์ ไปถึงวันที่ 20 ตุลาคม แล้วดาวอาทิตย์ก็เข้ามาตรีโกณด้วยนะครับ ก็จะมีเหตุบาดเจ็บเสียหายการเกิดเหตุเพศภัยที่ไม่ดี ต่อผู้คนมากมาย มีโอกาสก็ช่วยเหลือเกื้อหนุนป้องกันภัยต่างๆ ก็ถือว่าเป็นการสร้างกุศลผลบุญนะครับ แล้วก็วันที่ 20 เนี่ยดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะ เพื่อนพี่น้องสังคมนะครับ จะโคจรเข้าสู่เรือนภพอริแล้วก็เป็นนิจก็คืออ่อนกำลัง จะมีคนที่เกี่ยวข้องผูกพันรู้จักเดือดร้อนอีกมากมาย ถ้าคุณได้ช่วยเหลือเกื้อหนุนโดยการทำบุญถูกที่ทำดีถูกคน ก็จะนำพาซึ่งความสุขความเจริญแก่ตนเองโดยเฉพาะได้บำเพ็ญบุญบารมีที่ได้ผล แต่ก็ต้องระมัดระวังมิจฉาชีพและคนพาลเบียดเบียนด้วย ส่วนถ้าในพื้นดวงชะตาใครมีดาวพระเสาร์รับดาวพระอังคารอยู่ที่ราศีกรกฎ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องดูแลตัวเองอย่าได้ประมาทในการใช้ชีวิต ทั้งเรื่องเหตุเพศภัยภายนอกจากผู้คนหรือธรรมชาติ หรือเพศภัยภายในที่เกิดแต่โรคภัยไข้เจ็บของตัวเอง ก็จงเร่งแก้เคราะห์แก้กรรมอยู่ด้วยความไม่ประมาท เพราะว่าวันที่ 20 ตุลาคมเป็นต้นไปดาวพระอังคารจะโคจรในตำแหน่งที่เสียและก็ค่อนข้างจะโคจรวิปริต อยู่ในราศีกรกฎเป็นนิจก็คืออ่อนกำลัง ไปจนถึง เดือนมกราคม 2568 เลยนะครับ ผู้ที่ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดก็คือมีพระเสาร์รับดาวอังคารอยู่ หรือมีมฤตยูและอาทิตย์สถิตร่วมก็ยิ่งต้องระมัดระวังนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นมากมาย แต่ก็อย่าได้ประมาท เพราะย่อมมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นตามมาเช่นเดียวกัน ผู้ที่ไม่ประมาทจะแคล้วคลาดปลอดภัย โดยเฉพาะเมื่อพระอาทิตย์โคจรเข้าเรือนภพสุภะ จะมีกำลังเกื้อหนุน แม้อาทิตย์เนี่ยจะเป็นนิดแต่จะหมายถึงความร้อนและอากาศจะเย็นลงนะครับ แต่อาทิตย์ก็จะเข้ามาที่เรือนภพสุภะ ผู้ที่เกี่ยวข้องผูกพันกับตนจะมาช่วยเหลือเกื้อหนุน คนที่ร่วมหุ้นลงทุนกันก็จะประสบความสำเร็จได้ผลแบ่งปันดี จะเทรดหุ้นเทรดทองก็จะมีแต่ลาภผลกำไร ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะเกื้อหนุน มีความสุขความเจริญทั้งครอบครัวนะครับ ปฏิทินดาว GPS ชี้ทางธรรม นำทางรวย ปีพุทธศักราช 2568 ดาวในราศีจักรและนวางจักรเทียบตรงกับดาราศาสตร์ ตารางยานทิพย์หรือกาลชะตา พรายกระซิบอย่างรู้เหตุการณ์ประจำวัน พยากรณ์ดวงชะตา 12 ราศีทั้ง 12 เดือน ฤกษ์มงคลในเดือนต่างๆ ตัวเลขจากดวงยามและดาวจรสำหรับการเสี่ยงโชคในทุกๆวัน วิเคราะห์ลอตเตอรี่รัฐบาล สลากธนาคาร ตลอดปี 2568 วิธีการแก้เคราะห์แก้บ่วงกรรมตามหลักพุทธธรรม วิเคราะห์แก้ไขวิบากกรรมเพื่อเปิดดวงชะตารับพลังแห่งจักรวาล วิเคราะห์เหตุดีเหตุร้ายประจำวัน ฝึกทักษะจับยามอย่างรู้ใจคน เน้นคุณภาพแห่งเนื้อหาเข้าสู่ปีที่ 6 เปิดให้จองแล้ววันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2567 เท่านั้น แอดไลน์สอบถามรายละเอียดและสั่งจอง 0987479145